สวัสดีครับผมพบกับพ่อกับทีมงานบ่าวญ้อเฮาคือเก่าพี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้อ ได้ไปตู้น้อยมา น้อยก็น้อยอีหลีพี่น้องเอ้ยโลสามสี่ขีดนี่แหละ เล่นมันเนาะสงสัย นี่แหละผู้พันได้มาก็ได้ เออ เตรียมเครื่องกันอันนี้ว่าน่ะไว้กับลาบกับก้อยเนาะว่าน่ะก้อย
ก้อยครับก้อย
ก้อยกับต้มหัวเนาะ บัดนี้ได้ขัวได้บัดนี้จะน่ะเป็นบ่เป็นพี่น้องเอ้ยบ่เคยจะเที่ยวขัวปลาใหญ่นี่ เอาวันละก้อยกับต้มมื้อนี่ ต้มนี่ละ หัวมันทั้งหัวทั้งลำตัวมันที่เขาบ่ได้เอาก้อยเขาก้อยเขาก็เอาแต่ทางเนื้อสั้นเนื้ออันนั้นนะครับ เอาคอยติดตาม เอาขัวแล้วบัดนี้พี่น้อง จักกระเจ้าเฮ็ดสิเลยดอกอันนี้ก็บ่เคยเอาแถวๆนี้แหละเนาะเขาเจ้าว่า ได้สำเร็จก็เอาละเนื้อ อันนี้เอาแต่ทางนั้นเนื้อสั้นเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่เคยหาปลาอยู่แต่ว่าบ่ ขัวปลาใหญ่เนี่ยบ่บ่คักปานเลยแหละ โอ้มีดก็บ่เข้าพี่น้อง เอาซ้ำเอาได้นั่นแหละ โอ้เนื้อปลาคักขนาดพี่น้องเอ้ย เอ้ ซ้ำนี้ละ ซ้ำปลาตัวน้อยเลยพี่น้องเอ้ย เอาคอยติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ครับวันนี้ก็ขวดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลือดแต่ซอยอันนี้แหละครับบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาทีม
เดี๋ยวแต่ซอยนี่แหละ
ความตาย
เอาเมื่อจะขวางคนละ จะขวางไหนน่ะ
เฮ้ยคักขนาดละบัดนี้ มันนี้ก็ซอยแล้วก็ไปคั้นมะนาวคั้นเกลือแล้วก็ก้อยแล้วอันนี้มันเซฟก้อมันกำลังจะต้มได้บัดนี้เนาะ
เออ
เตรียมตัวแล้วหั่น
อืม
เต็มตัวแล้ว
เอ่อต้มแล้วมั้งอีกสิบนาทีได้กินเลยต้มมันคราวเดียวนี่
ว้ายวัดวัด
อ๋อคุณหมอแจ็คก็มาแล้วเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออเหมือนเดิม
อ่ามาแวะมาแวะกินก้อยไปตู้เนาะ
ครับครับแซ่บๆทั้งกันครับผม
อ่าลุงฤทธิ์ก็มาเออ เอาบัดนี้เอ็ดเรียกต่อก่อนบัดนี้
ครับครับ
ฮะบัดนี้ก็ตุ้มก็เอาลงหม้อแล้วพี่น้องบัดนี้ รอมันฟดจะน้อยก็ได้กาดเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
แม่นครับ
อืมเลย
ซื้ออะไรเสียบอะไรเดี๋ยวนี้
เอา มัน
อะ
เส้นเส้นนี้ออก
เอารถจัดการรถ
เออ
บ้านค่อยได้จัดการรถนี่
หกหกแรกก็ย่ามันสายสูตรเนาะ
ครับ
สูตรหมดทุกคนเลยอยู่นี่
มันซุ่มยังไงกันเนาะ
เออครับมันจะน้อยก่อนให้มันหม้อฟดก่อนเราจังเอา
เดี๋ยวจะไหนกัน
อันใบมะขามอ่อนเนี่ยพี่น้องเด้อมะเขือเทศอีกบ้าสัว
ของเทสดินี่
อันบ้าน
ไป
จักหน่อยพอบ่ต้องไล่เด้อ
เนาะ ได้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 
เอา
บ่แซ่บคืออยู่ภัตตาคารท้องเลยน้อย
มันนี้
เอาแล้วจังมาเบิ่งตอนคั้นก้อยอยู่พี่น้อง
อ่า
เอาบัดนี้คั้นแล้วเนาะบัดนี้
ครับครับครับนั่นไหมไฟรถไหม
เออพี่ฮะ เอามันบ่พอเขาไปเอามาเมื่อมะนาวเฮา
มึงนาวถือป่ะนี่
อืมบ่ถือกระบืด <laughs> ข้างเฮียนยามนี่ขนาดหลังบ้านมันเป็นร้อยหน่วยสองร้อยหน่วยก่อนนู้น
เม็ด ไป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 
มะนาวแป้นดังดีเลยมะนาวโบราณ
โอ้ผู้หมวดมาบ่ฮะ เอาหันไป
เอาคั้น ไปเรื่อยๆ
เออ ที่โป้ที่อะไรเงี้ยก็ว่าอะไรเงี้ยว่า
โอ้ยคักขนาด พี่น้องเอ้ยสู้เลยได้บัดนี้ก็ปิดเนาะ
ได้อยู่ก็ ที่ตู่ห้าตู่
ปิดแล้วปิดแล้วก็พอแล้วเนาะ
คนที่ไม่ได้ก็มี
สีมือแล้ว
ชิมแล้วชิมแล้วโอเคเซฟครับ
เรียบเลย
ของเทสนะครับนี่มาเบิ่งนี่ของเทสนี่ คูรูคูรัวขึ้นมาโอ้โห
ก็ขนาดเนาะ เมื่อเว้า เอา
เอา
ต้มไปตู้พันเว้าเนาะบ้านนี้ไป
แม่พี่น้องไอ้นี่
เอาสู้บ่ด้วย
ตู้ปลา รสชาติมันเป็นเราลองเบิ่งก่อน ผู้เฮ็ดบ่ได้กินผู้กินได้เฮ็ดเลยนี่
เอา
โอ้
มันได้กินฮ้อนๆมันเย็นอ๋อเดี๋ยว
มัน มีเบอร์ไอ้หันขวาง
มือมาข้ามมือมาข้าม
เบอร์มะขามเปียก
เออ
ได้การได้การพ่อแม่พี่น้องเอง
มันบ่เปรี้ยวเสื้อมันบ่เปรี้ยวฮะ
ก้อยปลา
อ่ะ
มันบ่เปรี้ยว
ต้มปลาสุดยอดเนาะกินกินไส้แล้วเนาะ
เต็มวงมื้อนี้เนาะ
สุดยอดสุดยอด ก้อยปลาอีตูเด้อต้มปลาอีตูพ่อแม่พี่น้องไอ้นี่
อ๋ออยู่สักคำซะ
โอ้ยมากินกระดูกมันพี่แล้ว
ไม่ใช่ใส่เป็นว่าคันอันนี้เหรอ
โอ้คันแล้วคัน
ฟังแล้ว
อันนี้มันขยี้ซื้อ
ปากน้ำอ้อน้ำอ้อ
เอาโลดกินโลดลาบปลาก็ได้
เฮ้ยจะกินเย็นๆร้อนๆซ้ำหน่อย
โอ้มันต้มไข่เนาะ
พอแล้ว
หนูพี่เขาควรใส่ได้
เอาแล้วเนาะ
มันน้อยรู้ไข่มันกินไข่แก้เมียไข่ครับ เปาไปตลาดไล่
ผงชูรสผงชูรสคนเดียวอยู่นี่
ปรุงแล้วนี่เนาะ
อืมครับ
ปรุงแล้วบัดนี้เนาะ ผงชูรสกระปุกนึงหุ่น
ครับครับ
โอเคได้
ใส่ปลาแดกอยู่บ่
นะ
ใส่ไปหัวหัวนี่ พอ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  เจ้าเห็นเจ้าเห็น
อ่ะ
เสียบลายเสียบลาย เซฟเสียงเลยนี่พญามันเลยกับเซฟกอแล้วหมดตอนหันน่ะ
หางแบ่งได้พวกนี้
ทางแบงเหรอ
อืม
อ๋ออยู่บ่
อ่ะ
อ๋อ
เปิดใจ
โอ้แล้วเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปโอ้ไปโอ้เปิดเจ็ดโอ้น้ำโอ้อีก
น้ำโอ้ได้นี่
อืม
ของแท้
เออเอาโยน
เอาโยนเอาไปเออ
เต็มหน้าเต็มตาให้แล้วไม่ต้องกิน
เอาโมเมนต์อะไรลายไอ้ให้มังกรมาซักนี่คือ
เอาเพชรใส่เพชรใส่ยัง เพชรใส่จะหน่อย
ก็มื้อเล็กไปอยู่ก็
ไปอยู่ครับเข้าไปคู่มือ
กินแล้วก็ไปแล้วนี่
กินแล้วก็ไปเลย
เรา มาไปดิ้นน้ำมันด้วยนี่
เรื่องหลวงพี่เด้อหลวงพี่เขาหน่อยนะวันนี้เด้อ
กดไปได้เลย
นะ
ไปอยู่ตื้อนี่
กูแล้ว
เลยคุณหนอ
ไม่ผมเนี่ย
ใช้มือมือเสี่ยงปรุงเลยเนาะ
อืม
น้อย ใช้มือ
โอ้ยคือกันหมดวะ
อืม
ค่อยกินค่อยก็ยังค่อยเอ็ดเองก็ยังแซ่บคือกัน เมื่อถ้าเมื่อที่เรามาไล่คนแล้วเฮาบุ้งเวลา
ซื้อไปได้อยู่
ซื้อจะไม่
ไปได้ต้มบ่
เอา จัดไปคลิปนี้ยาวๆไปเลย แปดสิบนาทีเลยคลิปนี้ลงไปเลย
สูตรเด็ดคำนี้สูตรสูตรเด็ดเลยนี่
สุดเด็ดอ่ะ
เด็ดเลยเนาะ
จะใส่ลายดิ พอพอพอ
อ่าอ่าจักประเด็กจักเกลือจักผงชูรสมันบ่แซ่บก็มันรู้ไปเออ
นี่ใส่นี่เออ
เอาเอาซิมซิมเอาจังไหวปานนี้กล้องนำก็บ่ทันเดี๋ยวสิเด้อ
ดูดิ บุเผ็ดเนาะ
เอา
ครับเดี๋ยว
ครับเอา
เห็นแล้วอืมพอแล้วพอ
เทปขนาด
ก็หอมฮ้อน
นัวพอละ
หัวโอ้ยหมดแล้ว
เอาจัดไป
หอม
เอาไป
ร่นเดี๋ยวพี่ดิ จะได้เมียหันหัน พูดออกมาหัน
เอาบซอยมือขึ้นมาซอยดอก มึงกูซอยไหม
คือแล้ว
ไปกูดังกันเลย
เดี๋ยวค่อยให้อยู่
แต่มึงกูมาซอยสมิงห้อง แซ่บครับแซ่บครับ ก้อยปลาเท่าแก่น้อยครับ
ขาวครับขาวเดียว
อืม
ขาวเดียวหมด
มือต้มไก่บ้าน
ไม่ล่ะ
ต้มเสือสาพร้อม
อยู่กันด้วยต้มกันด้วย
นี่เหรอ
ไปกินน้ำแดงมื่น
อืม
อยู่กันเลย
ไก่บอกพันเนี่ยไก่เบอร์เอฟซีพันเนี่ย มึงกล้องนะ
ต้มไงมื่น
ผมอยู่นี่แหละ
ไม่เอา
เอาเอาคำนี้เยอะเดี๋ยวมันสุดท้ายจะ
เออแซ่บป่ะ
ก้อยไป
เอาใส่เออกัน
อ๋อโอเค
อ๋อ
บักสองสาว
อ๋อจะดู
เอาจัดจัดจัดเอาสูมันเอา
เอาเออ
คือแซ่บคือโป้มือหัน <laughs> พ่อแม่นเหรอ เออยอดเนาะเลียวมันมืออีกวันนี่ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละเนาะเอาพอกันตรงใกล้บ้านมื้ออื่นเนาะ สวัสดีครับผม